อุทัยธานี เมืองพระชนกจักรี ปลาแรดรสดี ประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตก มรดกโลกห้วยขาแข้ง แหล่งต้นน้ำสะแกกรัง ตลาดนัดดังโคกระบือ อำเภอบ้านไร่เป็นหนึ่งใน 8 อำเภอของจังหวัดอุทัยธานี และเป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดของจังหวัด พื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ อำเภอบ้านไร่ แบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 13 ตำบล และตำบลหนองบมกล้วยเป็นหนึ่งใน 13 ตำบล มีหมู่บ้านทั้งหมดทั้งสิ้น 11 หมู่บ้าน ประชากรประมาณ 3,400 คน การดำเนินงานในการดูแลสุขภาพของคนในชุมชนตำบลหนองบมกล้วย ต้องอาศัยการบูรณาการความร่วมมือจากเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา เจ้าหน้าที่สาธารณสุข โดยเฉพาะอสม.เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากในการดูแลสุขภาพของคนในชุมชนโดยเฉพาะในส่วนของงานอนามัยแม่และเด็ก ซึ่งเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต ตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์ ระยะตั้งครรภ์ ระยะคลอด และหลังคลอด เพื่อลดการเกิด แม่ตาย ลูกตาย ในพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบ่มกล้วย เล็งเห็นความสำคัญจึงได้หาแนวร่วมในการแก้ปัญหาอนามัยแม่และเด็ก โดยมีนางสาวสายรุ่งสอนวิเศษ อสม.ตำบลหนองบมกล้วยเป็นแกนนำ นางสาวสายรุ่งสอนวิเศษ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 80 หมู่ที่ 1 ตำบลหนองบ่มกล้วย มีบุตรชายจำนวน 1 คน ปฏิบัติหน้าที่อสม.ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2546 หลักในการปฏิบัติงาน ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับประชาชนในหมู่บ้าน และเป็นแกนนำหลักในการเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ภูมิใจกับการเป็นอสม.ที่ได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานสาธารณสุข โดยช่วยเหลือดูแลด้านสาธารณสุขของประชาชน เพื่อก่อให้เกิดการสร้างสุขภาพ จนนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ
ครับก็สวัสดีครับ ถ้าพูดถึง ผู้ช่วยสายรุ้งสอนวิเศษ ขออนุญาตติดปากแล้วกันปกติจะเรียกผู้ช่วยสายรุ้งสอนวิเศษแต่ว่าอีกบทบาทหนึ่งก็ แกเป็นอสม.แล้วก็อีกหลายๆตำแหน่ง ถ้าจะพูดถึงผู้ช่วยสายรุ้ง ปกติก็จะรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีผมจะเรียกพี่สายรุ้งนะครับ ก็จะมีอยู่2มิติมิติแรกในด้านส่วนตัวเนี่ยก็จะต้องบอกว่า แกเป็นคนที่ต้องใช้คำว่าอะไรแกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอ่ะ ก็คือแกทำงานเข้าได้กับทุกคน นะครับมีความ มีน้ำจิตน้ำใจเอื้ออารีเสียสละ อีกส่วนหนึ่งในส่วนของงานที่เกี่ยวกับงานสาธารณะ นะครับผมต้องใช้คำว่างานสาธารณะเลยเพราะว่าจะเจอแกบ่อยไม่ว่าจะเป็นกรรมการวัด เป็นอาสาสมัครเกษตร เป็นพวกหมอดินเป็น กรรมการกองทุนกรรมการกลุ่มสตรี แล้วก็ในส่วนที่เคยทำงานร่วมกันก็แกเป็นคนที่ขยันนะผู้ช่วยสายรุ้งแล้วก็ ใฝ่หาความรู้ เป็นอย่างดีก็พูดง่ายคือแก อะไรที่ว่า มีงานตรงโน้นตรงนี้นะครับแกก็จะเข้าไปช่วยเหลือหมด ในส่วนของอสม.ที่ คุ้นเคยก็ ปกติจะเห็นแกบ่อยนะแกก็จะมาที่ รพ.สต.หรืออนามัยของเราเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับแกก็จะมาช่วยเหลืออะไรต่างๆบางทีมีงานอะไรเนี่ยเห็นคนแก่คนเฒ่าคนแก่เป็น อาการไม่ดีทำท่าจะเป็นลมบ้างอะไรบ้างแกก็ เดี๋ยวนี้ก็จะมีเครื่องตรวจวัดความดันแกก็จะดูให้ในเบื้องต้น ก็โดยรวมๆเพราะว่าไม่รู้จะบอกแกในมิติไหนนะก็คือในส่วนของอสม.อาสาสมัคร สาธารณสุข ชุมชนเนี่ยจริงๆก็อยู่หมู่ที่1แกเป็นผู้ช่วยด้วยแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ ต้องใช้เป็นคนที่เสียสละ ส่วนที่ว่าแกจะได้รางวัล ชมเชยหรือว่าเพื่อ อะไรนะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่การทำงานเนี่ยก็คิดว่าเหมาะสมแล้วก็สมควรอย่างยิ่งนะครับอย่างผมเองเนี่ย ในฐานะทำงานอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกล้วยก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดี นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ทางอสม.สายรุ้งสอนวิเศษเนาะก็ขอให้รักษาคุณความดีนี้ไว้ตลอดไปแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านนะครับขอให้เป็นกำลังที่จะช่วยเหลือ ชุมชนแล้วก็สังคมชาวตำบลหนองบมกล้วย ต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับอสม.สายรุ่งนะครับมีความเป็นผู้นำ มีความเสียสละ เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับของอสม.เลยก็ว่าได้ ผมในฐานะประธานอสม.ตำบลหนองกล้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณอสม.สายรุ่ง และอสม.ตำบลหนองกล้วยทุกท่านนะครับ ที่ทุ่มเท ให้ความสำคัญ กับงานนมแม่และอนามัยแม่และเด็ก เพื่อให้ลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัยนะครับ และประชาชนในชุมชนมีสุขภาพที่ดี
จากปัญหาสุขภาพนมแม่และอนามัยแม่และเด็กในชุมชนตำบลหนองบมกล้วยทำให้นางสาวสายรุ่งสอนวิเศษ มีแนวคิดจัดทำ นวัตกรรมถุงประคบเต้านม เพื่อการลดการคัดตึงเต้านมซึ่งจะส่งผลดีต่อระบบไหลเวียนของโลหิต และต่อมน้ำนม ทำให้หลอดเลือดเกิดการขยายตัวและเกิดการไหลเวียนโลหิตเพิ่มขึ้นส่งผลให้ช่วยลดอาการปวดบวมและการอักเสบของเต้านมได้ และยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำนมได้มากขึ้นอีกด้วย ส่งผลทำให้มารดาหลังคลอดรู้สึกสุขสบายเต้านมและไม่คัดตึงเต้านมอีกด้วย ซึ่งจำนวนน้ำนมที่เพิ่มมากขึ้นนั้นจะทำให้ทารก เข้าเต้านมได้นานขึ้นและส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ตามหลัก4ดูด
ความรู้สึกจากการได้ใช้นวัตกรรมถุงประคบเต้านม ก็ช่วยลดการตึง เต้านมอักเสบ ของเต้านมได้ และก็ช่วยในการกระตุ้นไหลเวียนของน้ำนมได้ดีค่ะ ทำให้ลูกเข้าเต้าได้นานขึ้น ค่ะ
ตอนหลังคลอดใหม่ๆ คัดตึงเต้านมมากค่ะ ได้อสม.สายรุ้งมาแนะนำถุงประคบเต้านม หลังใช้ก็จะลดอาการคัดตึงเต้านม แล้วก็น้ำนมก็ไหลออกมาได้ดีขึ้นค่ะ
การดำเนินงานของอสม.สายรุ่งเริ่มตั้งแต่ กลุ่มวัยเจริญพันธุ์ ค้นหาหญิงวัยเจริญพันธุ์วางแผนการตั้งครรภ์เพื่อแนะนำเพื่อให้เตรียมความพร้อมก่อนการตั้งครรภ์ กลุ่มที่ยังไม่พร้อมตั้งครรภ์แนะนำให้ได้รับการวางแผนครอบครัวเพื่อป้องกันปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อม เมื่อตั้งครรภ์แนะนำให้ฝากครรภ์ทันทีที่ทราบว่าตั้งครรภ์ควรฝากก่อน 12 สัปดาห์เพื่อตรวจหาความผิดปกติและได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่อย่างเหมาะสมให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน กลุ่มหญิงตั้งครรภ์ สำรวจค้นหาหญิงตั้งครรภ์ให้มาฝากครรภ์ก่อนอายุครรภ์ 12 สัปดาห์ และติดตามการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักขณะตั้งครรภ์ ติดตามดูแลให้หญิงตั้งครรภ์ตรวจครรภ์ครบ 8 ครั้งตามเกณฑ์ ติดตามเยี่ยมให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพขณะตั้งครรภ์การรับประทานยาตามแพทย์สั่ง ตลอดการตั้งครรภ์จนถึงคลอด แนะนำให้สังเกตสัญญาณอันตรายต่อตนเองและลูกในครรภ์ กลุ่มมารดาหลังคลอด เยี่ยมมารดาหลังคลอดติดตามเยี่ยมให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพแม่และเด็กหลังจากคลอด และกระตุ้นเตือนให้มารดาไปตรวจหลังคลอดตามนัด แนะนำและส่งเสริมให้มารดาเลี้ยงบุตรด้วยนมแม่อย่างเดียวให้ครบ 6 เดือน กินนมแม่จากเต้าโดยใช้หลัก4ดูด กลุ่มเด็ก 0-5 ปี ติดตามการได้รับวัคซีนสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคสำหรับเด็กให้เป็นไปตามเกณฑ์ ส่งเสริมป้องกันพัฒนาการเด็ก กิน กอด เล่น เล่า นอน ฟัน การใช้เครื่องมือส่งเสริมพัฒนาการ บล็อกส่งเสริมพัฒนาการใช้สำหรับฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก และการสังเกตสติปัญญา นี่คือบทพิสูจน์ความสำเร็จของคุณสายรุ่ง อสม.ตำบลหนองบ่มกล้วย ที่ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพของงานนมแม่และอนามัยแม่และเด็ก ได้เห็นความมุ่งมั่น ความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาในชุมชน โดยความร่วมมือกันของภาคีเครือข่ายในชุมชน ทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาชน ผู้นำชุมชน จับมือแก้ไขในการแก้ปัญหา เพื่อให้เด็กในชุมชนโตมาอย่างสดใส สมบูรณ์ เพื่อเป็นส่วนที่ดีของสังคม และช่วยกันสร้างสรรค์สังคมต่อไปในอนาคต